วันนี้เราอยู่กับโครงการ Factory Yard เลียบมอเตอร์เวย์เส้นลำลูกกาธัญบุรี สวัสดีครับ เรามาดูหน้าตาโรงงานสไตล์ modern and minimal กันว่าเป็นอย่างไร แบบที่จะให้ชมวันนี้คือแบบ Type C มีชั้น 1 ที่มี double volume สูงเกือบ 6 เมตรเลยทีเดียว ชั้น 1 ของออฟฟิศมีกระจกสไลด์ด้านข้างบานใหญ่ เพื่อเอาไว้ให้อากาศถ่ายเท และมีห้องน้ำหนึ่งห้อง เอาไว้ใช้ในส่วนของออฟฟิศของชั้น 1 และยังมีห้องใต้บันได สามารถทำเป็นห้องเก็บของได้ในบริเวณชั้นนี้ด้วย ชั้นต่อไปของโครงการคือชั้นลอย ออกแบบเอาไว้เป็นที่ทำงานของผู้บริหาร หรือเป็นห้องประชุม ทางโครงการนั้นยังคงมีกระจกสไลด์บานใหญ่ด้านข้าง และมีห้องเก็บเอกสารหนึ่งห้องเอาไว้ใช้งานกันเลย ชั้นต่อไปของโครงการคือชั้น 2 บันไดทำด้วยคอนกรีตเสริมเหล็ก ท็อปด้วยไม้ยางพารา บริเวณชั้น 2 มีพื้นที่เกือบ 50 ตารางเมตร ใช้วัสดุกระเบื้องยาง SPC ของ Infinix และโคมไฟดาวไลท์ บริเวณชั้น 2 มีกระจกหน้าบานใหญ่ และกระจกด้านข้างบานสไลด์ แถมมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้อง เอาไว้ใช้งานที่ชั้นนี้ มาถึงชั้นถัดไปของโครงการคือชั้นที่ 3 ทางโครงการออกแบบไว้ให้เป็นที่พักอาศัย หรือจะทำเป็นห้องประชุมก็ยังได้ ชั้นนี้มีพื้นที่เกือบ 50 ตารางเมตร ความสูงเกือบ 3 เมตร มีกระจกเขียวตัดแสงบานใหญ่หนาเกือบ 8 มิล และมีกระจกสไลด์ด้านข้างเพื่อถ่ายเทอากาศ ชั้นนี้สามารถที่จะอาบน้ำหรือเข้าห้องน้ำก็ได้ ในส่วนของชั้นที่ 3 นั้น โครงการออกแบบไว้ให้ลูกค้าสามารถทำ Walk-in Closet ได้ มาในส่วนของโรงงาน โครงการออกแบบไว้ให้ออฟฟิศสามารถเชื่อมต่อกับโรงงานได้ โดยไม่ต้องเดินออกนอกอาคาร และยังมีห้องน้ำหนึ่งห้องเอาไว้ให้ส่วนของโรงงาน ภายในโรงงานนั้นมีเนื้อที่เกือบ 560 ตารางเมตร และความสูงเกือบ 8 เมตร ใช้หลังคาเป็นเมทัลชีท PU โฟมหนาประมาณ 1 นิ้ว พื้นของโรงงานนั้นรับได้มากกว่า 3 ตันต่อตารางเมตร และมีประตูกว้างยาว 5 คูณ 5 เป็น shutter door รองรับเทรลเลอร์ 40 ฟุต เข้าออกได้อย่างสบาย และในโครงการนั้นมีถนนกว้างเกือบ 14 เมตรเลยทีเดียว ติดต่อได้ที่ 064-158-7519